สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้แอนนี่จะพาคุณผู้ชมมาชมนะคะว่าตอนนี้รถกระบะคันข้างหลังของแอนเนี่ยเขากำลังทำอะไรอยู่นะคะ ตามมาเลยจ้า ตอนนี้นะคะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็คือกำลังติดสติกเกอร์ลายโคลนนั่นเองนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของคำว่าไททันนั่นเองนะคะ มาค่ะ เรามาดูฝั่งนี้กันเลยนะคะ ติดออกมาแล้วจะเป็นยังไง จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ จะเป็นตัวอักษรคำว่าไททันนะคะ แล้วก็จะมีลายโคลนสากตรงนี้ เป็นไง ดูสวยขึ้นมาเนาะ ตรงนี้คอกเหล็กใส่ติดตั้งเรียบร้อยนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ เป็นไง ซุ้มล้อ ล้อแม็กอย่างดี ยางอย่างดีเลยนะคะในส่วนของใบบันไดข้าง บันไดข้าง อย่างดี แข็งแรงทนทานนะคะ มาค่ะ ต่อมาเดี๋ยวแอนนี่จะพาคุณผู้ชมมาชมนะคะว่ารถคอร์สมาลงหรือยังนะคะ เพราะว่าตอนนี้แอนมีลูกค้ากำลังรออยู่ก็ 3-4 ลายเนาะเดี๋ยวพามาดูเคสนี้นะคะ จะเป็นสีขาวหลังคาดำนะคะ อันนี้เป็นของพี่ยอดนะคะ อันนี้จากจังหวัด กรุงเทพมหานครเนาะ ตรวจเช็คความเรียบร้อยนิดนึง รถเพิ่งมาลงหมาดๆ โอเค ใส่ใจทุกรายละเอียดค่ะ รถลูกค้าต้องเป๊ะตั้งแต่ ล้อลงถึงพื้น จนกระทั่งส่งให้ลูกค้านะคะ ซื้อรถกับเซลล์แอนนี่ตรวจสอบทุกขั้นตอนแน่นอนจ้า โอเค ด้านหลัง โอเค สวยงามคันนี้รอชมพี่เขานะคะ คันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตรับรองว่าเป็นชุดแต่งที่คุณผู้ชมยังไม่เห็นแน่นอน เดี๋ยวแอนนี่จะ แต่งแล้วก็ทำให้คุณผู้ชมดูนะคะ ว่าจะสวยและเท่ขนาดไหนนะคะ มาค่ะ ต่อมาเรามาดูอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้เป็นสีเขียวนะคะอันนี้จะเป็นของพี่ปุ้ยนะคะ อันนี้มาจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็ตรวจสอบก็โอเค สีโอเค ฝุ่นนิดนึงเนื่องจากว่าช่วงนี้หน้าฝนค่ะคุณผู้ชม ทั้งฝุ่นทั้งฝนทั้งลมเดี๋ยวต่อไปไปดูคันสีเทานะคะ มาค่ะ ต่อมาเราไปดูคันของพี่สุชาดากันนะคะ อันนี้เป็น Xpander Cross สีเทาดำนะคะ อันนี้มาจากพระราม2เนาะ นี่ค่ะ ก็คือติดฟิล์มเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวขอตรวจสอบความเรียบร้อยนิดนึงเนาะ รอบๆคันนะคะ ฟิล์ม 60 รอบคันในส่วนของด้านข้าง ตรวจสอบภายในนะคะ โอเค ทุกอย่างครบ ด้านหลังโอเค ก็คันนี้ก็เหลือแต่งเพิ่มเติมอีกนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็พาดูประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีอีกคันหนึ่งก็คือเป็นคันสีเทาดำเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือลูกค้ามาจากต่างประเทศเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวแอนนี่จะอัปเดตคลิปแล้วก็ชุดแต่งทั้ง 4 คันนี้ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในคลิป EP ต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ รถสวยๆ ชุดแต่งจับๆอย่าลืมนะคะ คิดจะออกรถคิดถึงเซลแอนนี่มิตซูพระนครสาขาสายไหมจ้า
Drive your ambition, Mitsubishi Motors.